สวัสดีครับมาพ้อกับจ่าศักดิ์คือเก่าครับนี่ครับมาเบิ่งต้นนี่ครับนี่ นี่ครับบางคนอาจสิบ่ฮู้ครับนี่เพิ่นเอิ้นต้น ใบผงชูรสหรือใบชายานะครับเพิ่นเอิ้นถ้าภาษาทางการเอิ้นใบชายาครับเป็น เป็นยานะครับเป็นเป็นพืชที่มีประโยชน์มากเลยไปผัดใส่ไข่ผมผัดไปแล้วรอบนึงครับรอบนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนนี่มาเห็นนี่ว่ามันเป็นใบแบบใดนี่ครับมาเบิ่งนี่นี่ต้นปลูกไว้ อยู่โค้งหนองนากองไว้ครับนี่ครับ ต้นเดี๋ยวสิเก็บนะครับนี่เก็บแบบนี้ครับ ไปผัดใส่ไข่ครับเดี๋ยวผัดอีกรอบนึงครับรอบที่แล้วน้องทหารติดใจหลายเดี๋ยวผัดอีกรอบนึงเดี๋ยวรอเบิ่งครับผม สวัสดีครับมาพ้อกับทีมงานจ่าศักดิ์คือเขาครับนี่ครับ ผัดใบชายาเขาครับนี่น้องไม่เคยได้บ่ทันได้กินใช่ไหมครับเคยกินไหม
ครับไม่เคยครับ
ครั้งแรกครับเอามาผัดไปแล้วรอบนึงนะครับ โอ้กระทะใหม่เหรอ
กระทะใหม่
ลาตะบอก กระทะใหม่ครับนี่เอา เอาต่อไข่ลง ชอบตอกเอาตามตาตอก ใส่เบาๆนะครับเอออ่ะนี่ครับเห็ดบ่ยากครับเป็นง่ายๆครับเมนูนี่ โอ้กระทะใหม่คือใหม่วะ อ่ะตอกลงด้วยนะ นี่ครับ พนักงานตอกไข่ อยากลองกินเบิ้งมาท่านคนท็อปเคยกินไหม
ไม่เคยครับ
อ่านี่ครับเน้นไข่นะครับ ไข่ไข่จุกๆนะ เอาเอาผักลงบ้านี่ เดี๋ยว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 รอไข่สุกก่อน เดี๋ยวนะ นี่ครับมา เองจะขึ้นจังน้อยเอาผักลง
เดี๋ยว
ลงเลยนี่ครับใบชะยาครับผมเป็นง่ายๆครับ ไผ สูตรไผสูตรมันที่เรานะครับกับผู้ใดอยากเฮ็ดกินกับ ไผมีปลูกมีหยังไว้กับลองเฮ็ดเบิ่งครับผมกับ ครั้งที่สองครับที่ผัดนี่ น้องมันว่าโอ้ผมไม่ไม่ได้กินเลยครับจ่า
มื้อนั้นผมข้าวยามเดะ
ฮะ
หุงข้าวยาม
ไม่นั่งขอยามบ่
แม่น
นี่ครับ อ่ามันหอยลงน้ำมันหอยใส่ครับน้ำมันหอยไปเอามา
มีส่วนหอยบ่มี
<laughs> นี่ครับผัดให้มันสุกก่อนนะครับนี่ นี่ครับอืม เพิ่นว่ามันเป็นยาครับผมก็ลองผัดเบิ่งว่าโอ้ เสียบ
บ้านเอิ้นบ้านผมเอิ้นต้นบักชีรสเดะครับ
ต้นนี้ยังก่อน
ต้นผงชูรส
ผงชูรสเออใบผงชูรสหรือใบชะยา
แม่นครับ
อ่าให้ครับ ใส่ลงไปพอ เอาซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวใส่ซอสหอยก่อนเอ้ยซอสปรุงรส อืม
ครับซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวรสดี รสดี นี่ครับใส่รสดีไป อ่ะ มา ลงยากเลยอ๋อ อ๋อ น้ำตาล เป็นว่ามัน
น้ำตาล
มันหวานอยู่แล้วครับใบนี่ใส่น้ำตาลจักหน่อย
หูใหญ่นะครับหูใหญ่
<laughs> เอาพอ นี่ครับเอา
โอ้โห
นี่ครับเรียบร้อยครับมาจานมาท็อป วิ่ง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  <laughs> นี่ครับ เห็นไหนซิมบ่ ซิมอยู่บ่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวซิมทีเดียว
เออมันฮ้อนบ่
ฮ้อน
โอ้ยปลาซอนมาซิมเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
นี่ครับเรียบร้อยครับนะ เลี้ยวอีหลีป่ะ นี่ครับเรียบร้อยครับผมเนี่ย ให้น้องมันซิมเบิ้งปิดแก๊สกันครับเอา เอาท็อป
ครับ
ชิมนี่เป็นอย่างไร เอาตามความเป็นจริงเนอะโอ้ยกระทะมา
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก เป็นยังไง เคยกินไหมคนไทย
กินกับข้าวสวยอร่อยครับ
อืม
เหมือนผักบุ้งครับ
มันบุ้ง
อืมพี่ก็บอกแล้วเหมือนผักบุ้ง
อ่าเรียบร้อยครับผมอ่าตักใส่จาน อ่า เชฟ อ่า อืมเอามา อ่า อ่าเรียบร้อยครับผมเนี่ยครับใบ ผงชูรสหรือว่าใบชายาผัดไข่ครับผม